พอพืชของเราสังเคราะห์แสงได้ดี มีน้ำ มีปุ๋ยจากต้นทองหลางแล้ว ผลผลิตจะไปไหนไกลล่ะครับ ซึ่งน้ำที่ดีและดินที่ดี ก็ส่งผลถึงรสชาติและกลิ่นของผลไม้ที่ดี และปอประโยชน์ที่ 3 ของทองหลางก็คือ ปรับรสชาติครับ
เพราะอะไรครับเพราะในระบบรากของทองหลางเนี่ยเขามีอาหารอยู่ตลอด มีไรโซเบียมมีไมคอไรซ่าในดินตลอดทุเรียนเขาอยู่อย่างนี้เขากินตลอด <laughs> เขามีกินตลอดแม้กระทั่งตัดลูกเสร็จแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า เปลือกและเมล็ดของทุเรียนที่นี่จะบางมากทองหลางน้ำโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่เรามีก็คือก้านแดงมีหนามนะครับนอกจากทำให้ทุเรียนอร่อยนะครับมันยังตอบโจทย์เราว่าทำให้อะโวคาโดเนี่ยมีรสชาติที่แตกต่างต้นนี้นะครับอะโวคาโดต้นนี้นะครับ มีทองหลางน้ำเป็นพี่เลี้ยงนะครับต้นโน้นข้างหลังโน้นอีกหนึ่งต้นไม่มีนะครับ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันนะครับพอให้ผลผลิตนะครับพอให้ผลผลิต ผลปรากฏว่าต้นที่มีนะครับต้นที่มีทองหลางน้ำสายพันธุ์ก้านแดงมีหนามนะครับอยู่ร่วมด้วยนะครับกับต้นที่ไม่มีรสชาติจะต่างกัน นะครับในเรื่องของความเหนียว ความมันความละมุน นะครับ ต้นที่มีทองหลางเป็นไม้พี่เลี้ยงเนี่ยครับ รสชาติของเขาคือจะมีความละมุน นะครับถ้าใครเคยทานอะโวคาโดก็คือว่า ถ้าเป็นครีมนี่คือใช้ช้อนตักได้เลยนะครับถ้าเขาสุกงอมเต็มที่นะครับปอกเปลือกนะครับล่อนออกจากเนื้อได้เลย แล้วก็ ปกติอะโวคาโดนะครับเนื้อเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเม็ดอยู่ตรงกลางนี่ฮะ ถ้าปกติถ้าเป็นเชิงเดี่ยวนะครับตรงเนี้ยจะออกขมๆที่ลำคอหน่อยๆเวลาทานนะฮะตรงเนี้ยข้างๆตรงเนี้ยที่ติดกับเปลือกเนี่ยจะออกมีความขมที่ลำคอหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ต้นที่เราไม่มีทองหลางเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับผลปรากฏว่าเนื้อนะครับเนื้อจะออกความขม แล้วก็ไม่ค่อยครีม แต่ต้นที่มีนะครับต้นนี้ฮะ มีทองหลางน้ำเป็นไม้พี่เลี้ยงทั้ง3ทั้ง4มุมเลยนะเนื้อจะมีความเป็นครีม
แล้วก็ในส้มโอเนี่ยเราก็เห็นผลชัดเจนเลยอะว่าส้มโอที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำ คุณภาพดีกว่าตัวที่เราใส่ปุ๋ย และรดน้ำซะอีก ลูกแรกนี้เป็น ส้มโอทับทิมสยามที่เราไม่ใส่อะไรเลย คือไม่เติมทั้งปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยเคมี แต่ก็ไม่มีทองหลางนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยก็ไม่มีทองหลาง แต่เราเติมธาตุอาหารลงไป ก็คือทั้งปุ๋ยอินทรีย์และเคมีนะครับ เราก็ได้แดง แต่ส่วนอันที่3เนี่ย ไม่เติมอะไรเลยเหมือนกัน แต่มีทองหลาง ได้ดีเทียบเท่าหรือจะดีกว่าด้วย เพราะ texture เนื้อเนี่ยดูเขายังขยายตัวได้อีกเยอะเลย เขาต้องใหญ่ได้อีกนะครับ ก็คือเนี่ยเรามีแต่ทองหลาง เหมือนเราได้ปุ๋ยฟรีเลย อันนี้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยไม่ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีไม่ได้ใส่เลย แต่ผลผลิตมันได้อย่างมหัศจรรย์เลย เพียงมีทองหลาง นะ ส่วนลูกนี้ครับ ต้นที่มีทองหลางนะครับอันนี้ไม่มี รสชาติไม่ค่อยเข้มข้นนะ อันนี้จะชิมลูกที่ มีทองหลางนะครับ ชัดเจน ต้นที่มีทองหลางอร่อยอร่อยมากกว่ามากมายเลย คือออกหวานนำเปรี้ยวตาม แต่อันเนี้ย เปรี้ยวนำหวานตามนะครับอันนี้เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าพอมีทองหลางแล้วเนี่ยอร่อยขึ้นชัดเจน เหลือเชื่อมากเนี่ยครั้งแรกที่ ได้ทดลองชิมความแตกต่างดูครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันใหม่ มัน
โรคเ
มีถึงกันเรื่องรสชาติด้วย
ก็คือเราจะได้เรื่องรสชาตินะทองหลางนะนอกจากไปช่วยเรื่องโตแล้วได้รสชาติที่ดี
ถึงมองคืออันเนี้ยเอามาหลอกอาจารย์ก็คือเอาลูกที่ด้อยแลดูเหมือนด้อยกว่าอันนี้สมบูรณ์กว่า
อืม รสชาติ รสชาติดีกว่า
แต่กลับกันไอ้ใต้ต้นทองหลางรสชาติดีกว่า
อืม
เห็นได้ชัดเลยไหมพอกินปุ๊บเนี่ยรู้เลยก็ที่เก็บเขียวเนี่ยถ้าเกิดเราเดี๋ยวชิมลูกเขียวๆเลยว่ามันดีกว่าจริงจริงไหม
อืม ใช่ กลิ่นมันขึ้น อืมอืม อืมอืม
ก็คืออันเนี้ยให้ดูว่าอันเนี้ยเราดูจากสีผิวเนี่ยมันน่าจะรสชาติดีกว่าใช่ไหมอันนี้ยังเขียวกว่าแต่ปรากฏว่าอันที่เขียวกว่า
อืมอืม รสชาติอร่อยกว่า
อร่อยกว่าก็คือชุดเนี้ยที่จากได้ต้นทองหลางเนี่ย รสชาติดีกว่าเห็นเนี่ยชัดเจนเลย
ดีกว่าอืมใช่กลิ่นก็ดีกว่า ก็คือเรื่องของรสชาติเลย
เนี่ยคืออันเนี้ยอยู่เห็นแลดูสมบูรณ์ก็จริงเถอะแต่รสชาติสู้อยู่ใต้สู้ไม่ได้
อืม สู้ไม่ได้
อันเนี้ยออกหวานนำเปรี้ยวทั้งที่เขียวกว่าแต่อันเนี้ยออกเปรี้ยวนำหวาน
อืม อืมคือผลไม้เหมือนกันนะถ้าเรายิ่งใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเนี่ย รสชาติหรือกลิ่นเนี่ยมันจะ drop ลง นะฮะ ก็คือเพื่อเพิ่มกินความสุขอีกหน่อยนึง
สรุปปอปรับรสชาติให้ฟังง่ายๆก็คือ ทองหลางจะช่วยปรับสภาพดินและระบบนิเวศทำให้พืชได้รับธาตุอาหาร น้ำ และแสงอย่างพอเหมาะ ส่งผลต่อรสชาติและกลิ่นของผลไม้ให้มีความเข้มข้นและหอมขึ้น